อะไรวะเฝ้าเมืองลับแลเปล่าเนี่ยเมืองลับแลตรงนี้เปล่า
เหมือนจะเป็นคนเฝ้า
ดู
น่าใช่นะ
จะเสียงดังอย่าเสียงดังหรือว่าจะเป็นคนเฝ้าเมืองลับแลหรือเปล่า พอเข้าไปข้างในหรือว่าเมืองบาดาลเปล่า
ไม่มันเป็น ตรงนี้มันเป็นซอกหินแล้วก็น้ำตก นี่เป็นคนเฝ้าเมืองลับแลนะพี่
ใช่ดูทางเข้า
ดูจากการแต่งตัว
อย่าไปใกล้ๆนะ เราจะไทย นี่นะครับพี่สิทุกคนผมไม่รู้ว่าเป็นใครนะใส่ เราจะไม่ไปใกล้นะ มันทำอะไรวะ
哈哈哈哈哈！
เฮ้ยน้อง
哦，都去个，人们都不来。
เฮ้ยเขาถามเรา น้องหลงตอบไปเขาดิ
ถามว่า อ๋อปูเอให้หาลูกเกมอ
嘿，哈喽，乖啊！
น่ากลัวมากเลยเสียง โดนอ้วนตัวมือเพชรแล้ว
你老要对呢
เขาบอกที่ของเขา
UBE。
ดอปัญญาเลเนอร์เต้าปูนซีก็ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่
把头嘛嘞。
FC ทุกท่านนะครับพบกับเชนคนหลังข่าวนะครับก็ยังไงเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เชนด้วยนะครับพี่ FC ทุกคนก็ในวันนี้นะครับก็วันนี้ผมจะมาตามหาหมู่บ้านลับแลนะครับที่อยู่ชายเขานะครับอยู่เป็นแบบคล้ายๆว่าเป็นโขดหินแล้วข้างในปุ๊บมันจะเป็นหมู่บ้านลับแลนะก็ครั้งเนี้ยผมไม่รู้ว่าผมจะได้เจอหมู่บ้านลับแลหรือเปล่านะก็ในวันนี้ผมก็ได้มากับน้องหลงนะครับนี่นะครับ
ก็ครับสวัสดีพี่ FC ทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้นะผมก็ได้พาพี่เชนเดินทางมากับผมนะครับ
ครับ
ก็จะกลับมาตามหาหมู่บ้านลับแลที่ผมเนี่ยเคยได้มากับพี่แฟงนะที่เจอสองชายหนุ่มนะที่ออกมาปรากฏตัวให้เราเห็นมาพูดคุยกับเรานะครับ
ครับผมเขาคุยแบบคุยไทยเหมือนเราเลยใช่ไหม
ก็ได้เรา เป็นกะเหรี่ยงนะพี่
มันกะเหรี่ยงเหรอ
ใช่เป็นกะเหรี่ยงเขาเป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยง
อ๋อ เป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยงและเขาอาศัยอยู่ในลับแลเป็น
ใช่เป็นมันจะมีรูเข้าไปไม่รู้อะพอเขาเข้าไปปุ๊บเขาหายไปยังไงไม่รู้ มันก็หายไปเลยพี่
ก็เอางี้นะพี่ FC ทุกคนยังไงก็อย่าลืมให้กำลังใจผมกับน้องหลงเลยนะไม่รู้ว่าเราจะได้เจอหมู่บ้านลับแลหรือเปล่าหรือว่าจะเจอหรือไม่เจอเนี่ยคอยติดตามเราทั้งสองคนก่อนนะครับก็เอางี้นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปกันเลยนะน้องหลง นี่นะครับบรรยากาศที่
ก็ทางก็ผมก็พอจำได้นิดหน่อยนะพี่
เส้นทางที่จะไปหมู่บ้านลับแลก็ประมาณนี้นะ นี่นะครับ
ก็เราก็รู้สึกเราก็เดินมาไกลกันอยู่นะ
ใช่ และบรรยากาศก็เงียบสงบดีนะ
เสียงนกเสียงกา และธรรมชาติ เสียงนั่งเป็นนั่งเป็น ไม่สิกับ ตัวอย่าง
โทษ
โอ้ย ก็พี่ๆนะผมก็ได้มาคราวนั้นอ่ะก็ได้มากับพี่แฟงนะครับผม
ใช่
เอาอุดินะคะ ที่ โอ้เนาะ ได้มาคราวนั้นเนี่ยได้มากับพี่แฟงนะ พี่แฟงเนี่ยได้พาผมไปชนมานะ ก็มัน ผมก็อยากจะเข้าไปในเมืองเขานะ
แล้วเมืองเขานี่ไกลไหมน้องลง
แต่ก็
ไกลไหม
มันไม่รู้อะพี่แต่เขาอะต้องจับมือเราเข้าไปในมันจะมีอุโมงค์อะพี่
อืม อืม
มันจะมีทางเข้าไปนะแต่มันพอเราไปส่งใกล้ๆแบบนี้เราไม่เจอเลยแต่พอเขาเข้าไปเนี่ยเขาหายวับไปเลย ผมนี่ยังงง แต่ผมก็อยากลองเข้าไปสักครั้ง แต่ก็ไม่กล้าเข้าครับพี่ เขาได้ดอกไม่ได้ไปยุ่งกันนะพี่
ใช่ ก็บรรยากาศก็ในป่านะ
ก็มีป่ามีเขาก็ประมาณนี้พี่ ก็ดีไม่ยุ่ง มันก็จะเป็น ลำธาร เหนื่อยจะให้ เหนื่อยมากที่เขียนนะ
นี่
เดินมาก็ไกลอยู่นะ
ใช่
แต่มันก็ทางมันสะดวกนะพี่ทางมันไม่ได้รกมันก็เป็นทางประมาณนี้
อืม
เร็วใส่รองเท้าแตะกันมาได้ คือเหนื่อยมาก จริง นี่ผมจำได้ไหมมัน จะมีทางให้โอ๊ย มันจะมีทางให้ลงอยู่แถวข้างหน้านี่
อืม
ที่
ที่จะไปหมู่บ้านลับแลใช่ไหม
ใช่ใช่ นี่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ทางลงอยู่ตรงแถวๆนี้ เนี่ยทางลงอยู่แถวๆนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดเลย อ๋อใช่
ว่า ลงเดี๋ยวเดินลงไป
ก็เราก็ไม่ได้มานานเลยนะก็หมู่บ้านนี้ก็มันไม่ใช่หมู่บ้านหรอกพี่สถานเนี้ยไม่ค่อยมีคนมา
อืม
ส่วนมากจะมาไม่ถึง ก็มีคนก็เคยมาถึงอยู่พี่
อืมพอดูบรรยากาศนะพี่วีสี่คนดูดิ
ก็ ถ้าเราโชคดีก็พี่เราก็เจอเด็กด้วย
อืม
ก็เมื่อก่อนอะที่เขาเล่ากันนะเข้ามาเจอเด็กด้วยผู้ใหญ่ด้วยผู้หญิงด้วย
อืม
เป็น อยู่กันเป็นกลุ่มเลยพี่ ที่เขาเล่ากัน แต่ตอนที่ผมมาโอ้ยสถานที่มันรกขึ้นเยอะเลยพี่แบงค์เอ้ยพี่เชีย
อืม
คือสถานที่มันรกไปเลยนะ ที่แบบไม่ค่อยมีคนมา
บรรยากาศนะ เฮ้ย
เดี๋ยวเราลองไปดูตรงน้ำตกกันได้
และทางเข้าเมืองลับแลนี่อยู่ตรงไหนน้องหลง
นั่นน่ะพี่เจอซ้อนหินนั้น
อืม
นั่นน่ะทะลุเข้าไปเส้นนั้นปุ๊บหายเลยเขาเดินไปอ่ะ
อืม
แต่ผมกับพี่แฟนเข้าไปก็ติดอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อืม
เดี๋ยวผมชี้ให้พี่พี่ดู เนี่ยพี่ชินเจอไอ้ร่องนั้น ดีๆนะพี่เชนลื่นมากเลยพี่ เป็นหินลื่นมาก นี่พอเราเข้าไปปุ๊บเนี่ยผมกับพี่แฟนก็ติดอยู่ตรงนั้นนะ
อืม
คือพอพวกเขาเข้าไปนี่เขาหายไปได้ยังไงก็ไม่รู้ ไปเดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นต่อไป มันจะลื่นมากเลย
แล้วบรรยากาศอยู่ในป่าเงียบเลยนะ แล้วทำไมสงสัยมีคนอยู่อีกไหมเนี่ยเมืองลับแลนี่ทำไมมันรกจังเลยน้องหลง
มันมีอยู่แล้วใช่ไหม แต่เขาไม่มาปรากฏกายให้คนอื่นคนธรรมดาเห็น
อืม
ก็ตรงนี้เนี่ยที่เขาอาบน้ำมนต์ให้ผมกับพี่แฟรงค์
ตรงไหน
ตรงนี้
อืม
อุ้ย
ว่าไงน้องหลง
ใครวะ พี่ มีคนวะ
เสียงดังเสียงดัง อะไรวะเฝ้าเมืองลับแลเปล่าเนี่ยเมืองลับแลตรงนี้เปล่า
มันจะมีคนเข้า
น้องหลง
น่าจะใช่แล้ว
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังหรือว่าจะเป็นคนเฝ้าเมืองลับแลหรือเปล่า พอเข้าไปข้างในหรือว่าเมืองบาดาลเปล่า
ไม่มันเป็น ตรงนี้มันเป็นซอกหินแล้วก็น้ำตก
อืม
นี่เป็นคนเข้าเมืองลับแลนะพี่
ใช่ดูทางเข้า
ดูจากการแต่งตัว
อย่าไปใกล้ๆนะ เราจะถ่าย นี่นะครับพี่สี่คนผมไม่รู้ว่าเป็นใครนะใส่ เราจะไม่ไปใกล้นะ เฮ้ยมันทำอะไรวะ
吼吼吼吼吼！
เฮ้ยน้อง
哦，有几个人们都不来。
เฮ้ยเขาถามเรา น้องหลงตอบไปเขาดิ
อ๋อปูเอให้หาลูกเวมอ
ให้หาลูกไปอ่ะ
น่ากลัวมากเลยเสียง โดนโอ้แต่มือเพชรแล้ว
เดี๋ยวเราอย่าเกลียดเนาะ
เขาบอกที่ของเขา
อยู่พี่อี
ดอปัญญาเลเนอร์เต้าปูนซีก่อ
ป้าต้องกูมาเลย
ไปเลเนอร์เต้าปูนซีก่อ
เฮ้ เฮ้เฮ้
เขาบอกไม่ให้เราเข้าไปนะมันเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ของเขา
ใช่พี่ตรงนั้นศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์เขาไม่ให้เราเข้าไปนะ
เพราะผมก็พี่แฟนก็เคยไปเข้าไปอาบน้ำมนต์
เขาบอกว่าเขาจะเฝ้าตรงนี้ไว้ตลอดเลยเดี๋ยวนู้นขอต่อยพญาหลี
Ya,
ตรงนั้นอะเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์
yo dovi i, doni do navalo.
เขาบอกเขา
ผมฟัง
เฝ้าตรงนี้ทั้งคืนทั้งวันเลยนะเขาจะไม่ไปไหนนะ ก็เหมือน
Helimo,
นู่นลงไป
itu hukuman tu le.
เขาเรียกเราไปนะ
Heda henu.
ก็ข้างในน่ะเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์อะพี่ ผมก็เคยไปอาบกับพี่แฟน
ตอนนี้เขาเรียกเราเข้าไปนะไม่รู้ว่าเขาเป็นคนดีหรือคนไม่ดีนะแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นคนเฝ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงบริเวณนี้นะดูท่าทาง
เออนี่เด้อเอออย่าลืมนึกว่าสู้ซี่กับเจี๊ยบวะ
ดูการแต่งตัวนะ
นี่เด้อไอ้เด้อที่นอนๆต่อซี่ก่อนนะ
Edo hede he.
ก็ผมก็ได้ขอว่าจะขอพาพี่ๆไปดูหน่อยได้ไหม
Ena yudigi.
เขาบอกไปดูได้ ผมขออนุญาตไปแล้ว
ขออนุญาตเข้าไปดูนะ ผมไม่รู้
พี่เชนอยากเข้ามาดูด้วยกันไหมพี่
ว่า เดี๋ยวพี่ตามเข้าไป
ผมขออนุญาตแล้ว ลูกคงลูกปลาไปนะ
นี่นะครับ
นี่มันเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์นะ
น้องลงอย่าเข้าไปใกล้มากนะเดี๋ยวออกมาไม่ได้
ไม่ผมเคยมากับพี่แฟนแล้วพี่ ดูนี่เป็นธรรมชาติมากๆเลย ดูดิ มีน้ำทะลุออกมาจากตรงไหนก็ไม่รู้
เฮ้ย
อะไรพี่
Yudigi.
ดูพี่ดูพวกก้อนหิน มันน่าจะอยู่มาหลายร้อยปีแล้วอ่ะ ดู ดู
สถานที่นี้ก็เงียบ ผมคิดว่าน่าจะเป็นทางเข้าของเมืองบาดาลหรือเปล่าน้องหลง ใช่ไหม
ไม่เอาไม่เข้าเลยค่ะ
อย่าเข้าไปนะเดี๋ยวเราออกมาไม่ได้เดี๋ยวต่อยตลอดพญานาคตลอดเหรอ
Mundalo le.
ตลอดวิ
หนังสือตลอด
คือตลอดเหรอ
Kalau kita tu.
เขาบอกที่ของเขาหมดเลยนะไปน้องลงรีบออกกันดีกว่า ดูที่น้องลงดู
Dia ni balik.
เฮ้ย
Semua kota apa?
เขาบอกเขาไม่อยากให้เขาไม่อยากให้
Ini
เรา
kita tiba di mana?
เขาบอกไม่อยากให้เราอยู่นานกว่านี้
อยู่นะ
ถ้าดูนานกว่านี้เดี๋ยวเราจะไม่มีทางออกไปนะเดี๋ยวจะปิดทางออกนะ
Itu dia Belum tahu ba. Đi gue.
นี่นะครับ แล้วผมขออนุญาตถ่ายใกล้ๆซูมใกล้ๆพี่ๆฟีดูนะ มันเหมือนมีทางเข้าไปตรงน้ำตรงนี้มีทางเข้าไปทะลุเข้าไปข้างในนู่นเลยนะ เข้าไปได้เลยนะ แต่ตอนนี้ ผมต้องขอเดินทางออก
Đi gue.
เหมือนกับว่า
พี่เชนดูดิน้ำมันทะลุออกมาจากก้อนหินนะ
น้องลงไป เหมือนเขาว่าเขาจะโมโหแล้วไปน้องลง
เดี๋ยวเข้ามาสำรวจที่
Đi gue belum tahu ba.
ก็ปวดท้อง
เราก็ต้องรีบเดิน
แต่เขาก็ใจดีนะให้
ให้เราเข้ามาดู
เราเข้าไปสำรวจ แต่ผมยังเกรงใจ กับน้ำตรงนี้ครับ น้ำมันมีที่ไหน
那个来不来？
น้องหลงอย่า เขาไม่ให้ขึ้นไป
你会呀？
เขาบอกจะเดี๋ยวก็เกิดอะไรไม่ดีไม่ร้ายกับเราหรอก
นี่แล้ววะ
这个。
กลับไปเลย มาแวบๆกลับแวบๆ
ดูดิครับ
ขอ
นี่นะครับพี่ FC ทุกคน
你可以，
เขาไล่เรากลับแล้วน้องลง
就你苦了就得福，
เขาไล่เรากลับไปแล้ว
你可以。
พี่ FC นะเดี๋ยววันหลังเนี่ยเลิกขี่มาไปหาก็คือนายย่อซีก่อ
นี่จึงให้ผู้ว่า
เขาบอกว่าให้รีบออกจากตรงนี้ด่วนนะเดี๋ยวเหมือนกับว่าเดี๋ยวเขาจะไม่ให้เราหาทางกลับบ้านไม่ได้นะพี่ FC ทุกคนเดี๋ยวเอาอย่างนี้นะเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินทางกลับกับน้องลงก่อนนะ กินเลยย่อ
你可以。
เขาเริ่มโมโหแล้วนะ ว่า ไปเขาเริ่มโมโหแล้ว อาจจะฟ้องเมืองลับแลหรือเปล่า น้องหลง พี่คิดว่าน่าจะเป็นเมืองลับแลตรงนู้นอีกที่หนึ่งอะ หรือว่าตรงนี้เขาย้ายไปหรือเปล่า ไม่มีคนอยู่แล้วเปล่า น้องหลง หรือว่าเขาไปเฝ้าตรงนู้นหรือว่าจะเป็นที่เมืองลับแลไหม ตรงทางเข้ามีทางเข้าด้วยนะ
ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ ไม่อยากไปรบกวนเขาเลย
เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมกับน้องลงจะเดินทางกลับก่อนนะพี่ FC ทุกคน
เดี๋ยวผม
ก็เหมือนกับว่า
กลับไป
ชายคนนี้เหมือนกับจะเฝ้าอะไรสักอย่างอะ
งานนี้ก็เราก็ต้องขอตัวลาชีวิตเป็นกำลังใจ สวัสดีครับ ไปพี่เรื่องพี่
แป๊บหนึ่งพี่หาทางกลับก่อน เอาแล้วนะพี่ FC ทุกคนเดี๋ยวผมกับน้องหลงต้องรีบเดินทางกลับก่อนนะเดี๋ยวหาทางกลับบ้านไม่ได้นะยังไงก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะก็ผมไม่รู้ว่า สถานที่ตรงนี้เหมือนกับว่ามันแปลกๆไงไม่รู้เหมือนมีชายปริศนาเนี่ยมาเฝ้าที่ของเขานะเราไม่รู้เป็นที่อะไรนะ ก็เอางี้นะเดี๋ยวผมกับน้องลงเนี่ยขอเดินทางกลับก่อนนะพี่ๆทุกคนยังไงก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับสวัสดีครับ